เยอะๆไปเนี่ยไอเนี่ยประมาณสามสิบไอ้นู่นน่ะสี่สิบเนื้ออก
เนื้ออก
ส่วนนั้นก็นิดๆหน่อยๆสิบบาทห้าบาทไม่เกินสิบบาท
เอาลงให้ด้วยนะป้ายเนี่ย เขาจะได้รู้ ไปที่นี่อะไรใช้ด้วย
กลางนี่มัน
ทำไมไก่มันขึ้นราคาเยอะจังเลยครับ
มันมันน่าจะขึ้นตามน้ำมัน น้ำมัน
ราคาแพง แพงมาก
แพงมาก
ของก็ไม่ค่อยจะมีโรงเรียนเปิดก็เดือดร้อนหน่อย
ฮะ
เพราะว่ามันได้ของแพง
ฮะ ปกติเมื่อก่อนนี้ราคาชิ้นส่วนไก่แต่ละอย่างนี้เท่าไหร่บ้างอะครับ
ก็บางอย่างก็หกสิบบาทเจ็ดสิบบาท
มี มีอะไรบ้างครับพวกพวกปีกน่องเท่าไหร่ครับเมื่อก่อน
ปีกน่องมันยังไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นราคาเท่าไหร่ขึ้นมาแค่ไม่กี่บาทอ่ะปีกน่องมันก็ราคาเดิมๆจะเป็นจะเป็นแพงก็พวกสะโพกกับอกนี่แหละ
อ่าฮะ ฮะ อ่าฮะ
ตัวหลักๆตัวอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับปกติเมื่อก่อนราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นมันก็ประมาณเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่ครับ
ขายอยู่เก้าสิบห้าร้อยหนึ่ง
เก้าสิบห้าร้อยหนึ่ง
แล้วราคาไก่สดต่อตัวครับโลเท่าไหร่
ไม่รู้ไก่ตัวไม่รู้เพราะว่าไก่สดเราไม่ได้ทำ
อ่าฮะ
เราซื้อแต่ชิ้นส่วนเราไม่รู้หรอก ไก่สดมันจะเท่าไหร่
อย่างนี้ลูกค้าบ่นไหมครับที่ราคาขึ้นเยอะขนาดเนี้ยครับ
ก็บ่นนั่นแหละก็ได้แต่บ่นทำอะไรอ่ะ ทำอะไรได้ได้แต่บ่นกันไปเท่านั้นแหละ
อือฮึ แล้วอย่างนี้มันมีผลกระทบต่อยอดขายของเราไหมครับเนี่ย
มีคนก็กิน